I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of two thousand two. Mm. We were only eleven, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. Well, I guess that was true. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Uh, paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs. Now we're under the covers. Fast forward to eighteen, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding each other. I'm taking back to two thousand two. Yeah. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Uh, paint a picture for you and me on the day when we were young, singing at the top of both our lungs on the day we fell in love. On the day we fell in love. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. Oh, now, oops, I got ninety-nine problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs on the day we fell in love. On the day we fell in love. On the day we fell in love.
On the day we fell in love.
หนึ่งปีแห่งความภาคภูมิใจ หนึ่งปีแห่งความสุข หนึ่งปีแห่งประสบการณ์ของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่ง สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรัชพรคนเที่ยง SBAC Freshie Girl สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาดิฉันไม่เคยใส่รองเท้าส้นสูง ไม่เคยมีความมั่นใจ ดิฉันเป็นคนขี้อาย ไม่กล้าแสดงออก เป็นเพียงแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง การที่พิธีกรได้ประกาศ SBAC Freshie Girl สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันนั้น ทำให้ผู้หญิงคนนี้เปลี่ยนแปลงมากมาย และทำให้ดิฉันมีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ดิฉันบอกกับตัวเองว่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ SBAC ทุกคน และจะเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติ และดิฉันจะประกาศให้ทุกคนรู้ว่าผู้หญิงตัวเล็กที่มาจากครอบครัวเฟรชชี่นนทบุรี จะสร้างความภาคภูมิใจ สร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยแห่งนี้ ให้ทุกคนรู้จักว่าที่นี่คือ SBAC และจนถึงวันนี้ดิฉันมีความภูมิใจที่ดิฉันได้แสดงความสามารถพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางสังคม กิจกรรมด้านจิตอาสา กิจกรรมประชาสัมพันธ์ วิทยาลัยและกิจกรรมอื่นๆมากมาย ที่ดิฉันและครอบครัวเฟรชชี่ได้ช่วยกันทำ ทำให้ดิฉันได้เห็นคุณค่ากับตำแหน่งที่ดิฉันได้รับ ทั้งนี้ดิฉันต้องขอขอบพระคุณท่านดอกเตอร์ประสานประวัติรุ่งเรือง ผู้อำนวยการวิทยาลัย ท่านดอกเตอร์พรพิมลประวัติรุ่งเรือง ผู้จัดการวิทยาลัย ที่ทั้งสองท่านได้สนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ และขอขอบพระคุณคณะผู้บริหาร คุณครูที่คอยสอนและคอยสนับสนุนมาโดยตลอด คอย support ในกิจกรรมต่างๆ ที่ผ่านมาทำให้ดิฉันเชื่อใจว่าสถานที่แห่งนี้สร้างทั้งด้านวิชาและสร้างด้านทักษะชีวิต ที่ขาดไม่ได้เลย อาจารย์พัชรพลฝึกกาย ที่จัดทำการประกวดเวทีแห่งนี้ ทำดิฉันและผู้เข้าประกวดทุกคนมีศักยภาพที่ดี สอนให้เรารู้จักความสามัคคี สอนให้เราต่อสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้น สอนให้เราแก้ไขอุปสรรคได้ สอนให้เรามีบุคลิกภาพที่ดี สอนให้เราเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ขอขอบพระคุณคุณแม่ และสุดท้ายนี้ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดทุกท่าน ที่สามารถผ่านอุปสรรคต่างๆมาจนรอบสุดท้าย คือรอบชิงชนะเลิศในวันนี้ และดิฉันอยากส่งตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ให้กับ SBAC Freshie Girl สองพันยี่สิบสอง คนต่อไป ขอบคุณค่ะ ดิฉัน ปรัชพรคนเที่ยง SBAC Freshie Girl สองพันยี่สิบเอ็ด
On the day we fell in love, Love, love. I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of two thousand two. Mm. We were only eleven, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. Well, I guess that was true. Dancing on the hood in the middle of the woods on an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Uh, paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs. Now we're under the covers. Fast forward to eighteen, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding each other. I'm taking back to two thousand two. Yeah. Dancing on the hood in the middle of the woods on an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Uh, paint a picture for you and me on the day when we were young, singing at the top of both our lungs on the day we fell in love. On the day we fell in love. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. Oh no, oops, I got ninety-nine problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs on the day we fell in love. On the day we fell in love. On the day we Fell in love.
ทุกคนมีชีวิตที่เหมือนกัน แต่แตกต่างกันตรงที่การเลือกใช้ชีวิต สวัสดีครับ กับผม นายจิรภาส เหล่ามานะกุล SBAC Freshie Boy สองพันยี่สิบเอ็ด ตลอดเวลาเกือบ สิบ เดือน ในฐานะนักเรียนที่รับโอกาสอันยิ่งใหญ่ ในการเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว SBAC Freshie Boy นับตั้งแต่วันที่ได้รับตำแหน่ง ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าโอกาสนี้จะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตธรรมดาๆของผมไปอย่างสิ้นเชิง เพราะการปฏิบัติงานในฐานะ SBAC Freshie Boy สองพันยี่สิบเอ็ด ได้สร้างความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ได้เห็นข้อบกพร่องและแนวทางในการพัฒนาตนเอง ผมได้พัฒนาศักยภาพหลาย ๆ ด้านด้วยการอบรมและการฝึกซ้อมจากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งด้านบุคลิกภาพ ทักษะการเดิน การพูด การตอบคำถาม รวมทั้งการทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้รับโอกาสแสดงความสามารถของตนเอง สิ่งเหล่านี้ค่อย ๆ พัฒนาตัวผมไปทีละน้อยโดยไม่รู้ตัว ทำให้ผมได้มองเห็นความเป็นได้มากกว่านักเรียนธรรมดาคนหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปผมจึงรู้สึกได้ว่าเส้นทางที่ผมได้โอกาสภาคภูมิใจเพียงใด ทั้งนี้ผมต้องขอขอบคุณท่านดอกเตอร์ประสานประวัติรุ่งเรือง ผู้อำนวยการวิทยาลัย ท่านดอกเตอร์พรพิมลประวัติรุ่งเรือง ผู้จัดการวิทยาลัยทั้งสองท่าน เป็นแรงสนับสนุนสำคัญที่ได้มอบโอกาสให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้น และขอบพระคุณผู้บริหาร คุณครูที่คอยสอนและคอยให้การสนับสนุนมาโดยตลอด ทั้งยังคอย support ในด้านกิจกรรมต่างๆ ที่ผ่านมาทำให้ผมเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้สร้างด้านวิชาและสร้างทักษะชีวิต และที่ขาดไม่ได้เลย ผมขอขอบคุณ อาจารย์พัชรพลฝึกกายที่ทำการจัดการประกวดเวทีแห่งนี้ ทำให้ผมและผู้เข้าประกวดทุกคนได้พัฒนาทั้งบุคลิกภาพและศักยภาพ เกิดความสามัคคีจากการทำงานร่วมกับผู้อื่น สอนให้รู้จักแก้ไขปัญหาและรับมือกับอุปสรรคอย่างมีสติ สอนให้เราเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ขอขอบคุณครอบครัว คุณพ่อ คุณแม่ ที่ได้สนับสนุนเส้นทางเติบโตของลูกคนนี้ และสุดท้ายนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดทุกท่าน ที่สามารถผ่านอุปสรรคต่างๆ จนมาถึงรอบสุดท้าย คือรอบชิงชนะเลิศในวันนี้ และผมอยากส่งตำแหน่งอันทรงเกียรตินี้ให้กับ SBAC Freshie Boy สองพันยี่สิบสอง คนต่อไป ขอบคุณครับ กระผม นายจิรภาส เหล่ามานะกุล SBAC Freshie Boy สองพันยี่สิบเอ็ด
Yeah. Dancing on the hood in the middle of the woods on an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Uh, paint a picture for you and me on the day when we were young, singing at the top of both our lungs on the day we fell.
In love. On the day we fell in love. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. Oh, now, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs. On the day we fell in love. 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 On the day we fell in love, love. I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of two thousand two. Mm. We were only eleven, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. Well, I guess that was true. Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye, bye, bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Uh, paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs. Now we're under the covers. Fast forward to eighteen, we are more than lovers. Yeah, we are all we need when we're holding each other. I'm taking back to two thousand two.